รัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ไปร่วมงานในการมอบรางวัลให้กับรัฐวิสาหกิจดีเด่น
ค่ะ
ซึ่งก็พูดถึงหลายเรื่องครับประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาพูดถึงก็คือบอกว่าในการเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวานครับได้ถวายรายงานการดำเนินงานของรัฐบาลและสิ่งที่กำลังทำอยู่ทั้งเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพื้นที่เศรษฐกิจเชื่อมโยงกับประเทศซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความเข้าใจและทรงมีรับสั่งว่าเป็นงานหนักที่ต้องเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่อาเซียนครับ
เมื่อวานนี้ผมคงต้องเรียนท่านทราบว่าผมได้มีโอกาสเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมได้กราบทูลในเรื่องของงานที่เรากำลังทำในเวลานี้ไม่ใช่ผม ทุกคนช่วยกันไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลประชาชน ทุกภาคส่วน ช่วยกันพัฒนาประเทศ กราบทูลว่าวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อย่างนี้ ท่านทรงเข้าพระทัยทั้งหมด นะครับในเรื่องของการสร้างความเชื่อมโยงในการสร้าง North South East West East West Corridor พระองค์ท่านทรงเข้าพระทัยทั้งหมด แม้กระทั่งรถไฟท่านก็เข้าพระทัย โดยเฉพาะยิ่งท่านก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของวันนี้ เราจะต้องลงทุนประเทศ เราจะต้องเดินหน้าประเทศไป ท่านทรงรับสั่งว่ามันเป็นงานที่หนัก เป็นงานที่ต้องเร่ง ให้ทันกับเวลาที่เรามีอยู่ในการที่จะเข้าสู่การเป็นประชาคม อาเซียน ในปีหน้าที่ผม ทำงานอยู่กันเวลานี้ทุกวินาทีทุกวันทุกชั่วโมงมีค่าหมด เพราะฉะนั้นต้องมีหัวใจร่วมกันนะครับผมขอหัวใจ นะครับหัวใจในการทำงานในการเสียสละ นะบางอย่างมันไม่ได้ดังใจหรอกนะไม่ได้ดังใจ ผมไม่โทษใครทั้งสิ้น ผมถือว่าภาระของรัฐบาลทุกรัฐบาล ต้องขับเคลื่อนต้องดูแลเอาใจใส่ประชาชนเจ้าหน้าที่ข้าราชการ ทุกคนในการที่จะเดินหน้าประเทศไปให้ได้นะครับ
นายกรัฐมนตรีเพิ่งจะมอบรางวัลให้กับรัฐวิสาหกิจดีเด่นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็มีตัวแทนของบมจ.อสมทไปร่วมในงานนี้ด้วยแสดงความยินดีกับทุกรัฐวิสาหกิจที่ได้รางวัลในปีนี้นะครับ